สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โมจะมาสาธิตวิธีใส่เมสแบบอย่างถูกต้องนะคะ อันดับแรกก็ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อน นะคะ นี่แมสเรา ล้างแล้วเราก็พยายามอย่าจับอย่าสัมผัสข้างหน้านะคะทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง ก็มัดปมนี้ก่อน มัดปม ต้องมัดตรงนี้นะ มัดให้มันชิดๆกับตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มัดปึ๊บ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็พับตรงนี้เข้านะคะ เราอย่างนี้นะคะ เราทำอย่างนี้ก่อนก็ได้อะ แล้วก็พับตรงนี้เข้าค่ะ พับมุมให้มันเข้าด้านใน ให้เหมือนกระทง แล้วก็พับเก็บเข้าข้างในนะคะ เก็บ เขาทำมาไว้เพื่อพับ ระวัง พับ มันก็จะเป็นกระทงแบบนี้นะคะ เป็นกระทงแบบนี้นะ แล้วก็ นี่ ตรงนี้ก็ปิดแค่ตรงนี้พอดี ให้มันตรงสันดั้งเรานะคะ อย่างนี้ ก็จับอย่างนี้ นี่ นะคะ ก็จัดตกแต่ง สักนิดหน่อย ตรงที่เราพับไว้ นี่ก็ให้มันตรงสันดังเรา นี่นะคะ มันก็จะปิดตรงนี้พอดี ก็ติดตรงนี้พอดี แล้วก็ปิดตรงนี้พอดี นี่คือเชื้อโรคก็จะเข้าไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ แม่โม จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ เราใส่แล้วเราก็พยายามอย่าเอามือมาจับตรงนี้นะคะ นี่คือสาธิตที่ถูกต้องนะคะ เชื้อโรคก็จะเข้าไม่ได้นะคะตรงนี้ เพราะว่าเราปิดตรงนี้หมดเลย ตรงนี้ปิดผักค่ะ สำหรับนะคะ ก็อย่าลืม ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ล้างมือ <laughs> ล้างบ่อยๆไปเลยค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ